การพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ท้าทายที่สุดเลยล่ะค่ะ เนื่องจากว่าสามารถกักเก็บพลังงานได้ดี น้ำหนักเบา และสามารถชาร์จซ้ำๆได้หลายครั้งค่ะ จนทำให้ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าทุกค่าย ทั้งสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น จีน แม้กระทั่งในประเทศไทยค่ะ ก็แข่งขันกันพัฒนาแบตเตอรี่ เพื่อให้รถยนต์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลที่สุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากลิเธียม ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของแบตเตอรี่ เป็นสารที่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้ง่าย และอาจเกิดการติดไฟขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นจึงต้องมีการควบคุมกระบวนการผลิต การใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลรักษาและการซ่อมบำรุงที่ถูกต้อง ซึ่งหลายประเทศค่ะ ได้กำหนดมาตรฐานแบตเตอรี่ชนิดนี้ และบังคับใช้ เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้ขับขี่ และผู้สัญจรร่วมทางให้มีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Quality of Life ค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแบตเตอรี่ลิเธียมที่ใช้ในรถยนต์ค่ะ ว่าจะมีการทดสอบแบตเตอรี่ลิเธียมนี้อย่างไร ให้มีคุณภาพและปลอดภัยต่อการใช้งานค่ะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช ร่วมกับบริษัท Mercedes-Benz Manufacturing ประเทศไทยจำกัด เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและสนับสนุนการทดสอบแบตเตอรี่ในยานยนต์ไฟฟ้า โดยศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือ PTEC ก็จัดเป็นแลบทดสอบแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกในประเทศไทยและอาเซียนเลยนะคะ โดยจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ลิเธียม เริ่มต้นสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดค่ะ รวมทั้งจัดตั้งแลบทดสอบแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ประเภท BEV ซึ่งก็รองรับการมาถึงของรถยนต์กลุ่มนี้ในอนาคตด้วยค่ะ แบตเตอรี่ลิเธียมของยานยนต์ไฟฟ้าถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจะต้องมีการควบคุมกระบวนการการผลิตทุกขั้นตอนให้ได้มาตรฐานระดับสูงค่ะ โดยศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือ PTEC สวทช นะคะ ก็พร้อมตั้งแต่ในเรื่องของห้องปฏิบัติการทดสอบแบตเตอรี่ค่ะ ตั้งแต่ระดับเซลล์ โมดูล แพ็ค และห้องปฏิบัติการทดสอบยานยนต์ไร้คนขับ แบบครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ รวมทั้งบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ซึ่งทาง Mercedes-Benz จะถ่ายทอดองค์ความรู้ ทั้งระบบทางด้านการทดสอบ ประสิทธิภาพ การชาร์จ discharge เพื่อประมาณอายุการใช้งาน แล้วก็การรับประกันอายุแบตเตอรี่ที่ยาวนานค่ะ การทดสอบความปลอดภัย กรณีที่เกิดจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมถนน หรือกรณีที่ขับทางลูกรังค่ะ ถนนดิน หรือว่ามีฝุ่นมากอย่างถนนในประเทศไทยนะคะ ทดสอบสภาวะการทำงานของแบตเตอรี่ในกรณีที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อย่างเช่น จากร้อนสู่เย็นแบบเฉียบพลันค่ะ การทดสอบการสั่นสะเทือน และการกระแทกของแบตเตอรี่ รวมไปถึงการจัดส่งแบตเตอรี่ไปต่างประเทศด้วยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ ศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือ PTEC สวทช ก็ถือว่าเป็นแลบทดสอบที่สำคัญที่จะมาช่วยผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมพลังงานใหม่ในประเทศค่ะ ทั้งยานยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึงระบบสำรองไฟสำหรับบ้าน หรืออุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้าค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Quality of Life แล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ